คือ Proflavanol สามสิบ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้สารไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ เพราะว่าพืชเนี่ย เป็นพันๆปีมาแล้วอะเขาถือว่าพืชเนี่ยเป็นโรงงานยาที่มีชีวิตนะคะ เขาผลิตสารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ยนับร้อยนับพันชนิดเลย ซึ่งกลุ่มหลักๆที่เราได้จากพืชเนี่ยค่ะก็จะเป็นสารในกลุ่มที่ชื่อว่าไบโอฟลาโวนอยด์และไบโอฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในเจ้าตัว Proflavanol สามสิบ ก็คือโปรแอนโทไซยานิดีนที่ได้จากสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ มันก็จะมีส่วนช่วยในการรักษาระดับ แอล ดี แอล ไขมันที่ไม่ดีอะค่ะ ให้อยู่ในระดับปกติ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ เสริมการไหลเวียนของหลอดเลือดที่อวัยวะส่วนปลายนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง มีการไหลเวียนของเลือดเนี่ยที่เป็นปกติขึ้นค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากการที่มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วค่ะ ทางทีมนักวิทยาศาสตร์เขาก็มีการทดลองนะคะ โดยนำวิตามินซีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย เพราะว่าเขาค้นพบว่าการที่มีเจ้าสารสองตัวนี้ค่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยจะทำให้เสริมประสิทธิภาพในการที่ช่วยปกป้องไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยจากการถูกทำลายโดยเจ้าตัวอนุมูลอิสระอะค่ะได้ดีกว่าที่จะทาน แยกกันนะคะ ดังนั้นก็คือเจ้าตัว Proflavanol สามสิบ ซึ่งมีส่วนผสมของทั้ง Grape Seed Extract แล้วก็วิตามินซีเนี่ยจะส่งผลดีต่อการไหลเวียนของเลือดนะคะ จึงทำให้ ระบบหลอดเลือดและหัวใจเราเนี่ยค่ะแข็งแรงขึ้น